สวัสดีครับ พบกับเก้าพุทธบารมีนะครับ พระบ้านราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้มาใน อี พี ที่สี่สิบเอ็ด เอ้ย ห้าสิบเอ็ด นะครับ ขอโทษที ห้าสิบเอ็ด มียี่สิบห้ารายการ รายการละสามร้อย สองรายการห้าร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ขอปรับแป๊บหนึ่งเริ่มกันรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระกูเก่าบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จกูเก่าบางขุนพรหมนะครับ เนื้อกูแน่นๆนะครับ ขนาดองค์นี้ล้างมาแล้วกูกูยังติดไม่ออกเลยนะครับ แข็งปังเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ กูบางขุนพรหมนะครับ รายการที่สอง เป็นพระรอดนะครับ เนื้อผงว่านเลยนะครับ สวยๆเลยครับ มีหน้ามีตานะครับ สวยนะครับ เนื้อผงว่านเลยครับ เก่าๆเลยครับ แห้งๆเลยนะครับ พระรอดนะครับ รายการที่สาม เป็นพระนางพญาเข่าตรงนะครับ เนื้อดินนะครับ มีหน้ามีตานะครับ สวยๆนะครับ ขอบตัดแบบโบราณนะครับ ดูเห็นขอบขอบตัดแบบนี้คือขอบตัดแบบโบราณนะครับ ใครทราบที่มานะครับ ปิดได้เลยนะครับ รีบปิดเลยนะครับ หายากแล้วนะครับ ผ้าผง เนื้อผง ดินเผาแบบนี้นะครับ หายากนะครับ สี่ เป็นพระผงน้ำมันนะครับ พระแหวกม่านผงน้ำมันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เก่าๆแห้งๆแล้วนะครับนี่ ใครทราบที่มาปิดได้เลยนะครับ ข้างหลังเป็นยันตุ๊กตาแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ พระผงน้ำมันแหวกม่านนะครับ สวยๆเลยนะครับ รายการที่ห้า เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระชินราชนะครับ ผู้ชินราชเนื้อดินนะครับ องค์ใหญ่นะครับ สูงประมาณสองนิ้วครึ่งได้นะครับ สองนิ้วกว่านะครับ กว้างก็นิ้วกว่าแล้วครับ รวมสองนิ้ว สวยงามนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ เลี่ยมหนาๆเลยนะครับ กันน้ำได้เลยนะครับ ขึ้นคอสวยเลยนะครับ เป็นพระประธานในคอได้เลยนะครับ แห้งมากเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ หายากแล้วนะครับ รายการที่หกเป็นนางพญาแห้งๆเหมือนกันนะครับ เลี่ยมในอยู่ในเลี่ยมโบราณครับ เปิดหน้าเปิดหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขนาดเปิดหน้าเปิดหลังนี้ผิวยังแห้งอย่างขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ฉ่ำนะครับ แห้งๆเลยนะครับ รายการที่เจ็ด องค์นี้เป็น สมเด็จนะครับด้านหน้า ด้านหลังเป็น หลวงพ่อวิชัยนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อวิชัยที่ไหนนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อวิชัยอย่างเดียวนะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงนะครับ รายการที่แปด เป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับองค์นี้แต่เป็นผงน้ำมันรุ่นใหม่นะครับ เนียนๆเลยนะครับด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับเป็นพระยุคปลายนี้นะครับพระรุ่นใหม่นะครับ รายการที่เก้า เป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับดูหน้าตาคมชัดเลยครับจีบมือสวยๆเลยนะครับ มีจุจุกลางมือเลยนะครับเห็นเห็นเลยนะครับสัญลักษณ์เขาเลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสี่นะครับ รุ่นสี่วัดปากน้ำนะครับสวยๆเลยครับยันอักขระชัดๆเลยนะครับ ด้านหลังนี่เลอะน้ำยามั้งก็เลยไม่ชัด สวยงามนะครับเลี่ยมโบราณเลยนะครับ รายการที่สิบ เป็นหลวง พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ ทองแดงลมดำนะครับหน้ากากทองนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูเส้นที่คางนะครับกับด้านข้างศีรษะท่านนะครับ สวยๆเลยนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับสองพันห้าร้อยเจ็ด รุ่นแรกศิษย์สร้างถวายศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ ดูนะครับ ใครทราบนะครับใครรู้ สัตว์ใน ลักษณะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่อยากจะบอกนะครับว่า มีตำหนิตรงไหนนะครับ ใครรู้นะปิดได้เลยนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับกระไหลทองนะครับลงยาแดงนะครับสวยๆนะครับ สวยๆนะองค์เล็กๆขนาดนี้นะครับเลี่ยมขึ้นคอสวยเลยนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับกระไหลทองลงยาแดงนะครับ รายการที่สิบสองสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสวยๆนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ ด้านหลังเขียน วัดหนองนกไข่นะครับจังหวัดสาสมุทรสาครนะครับสวยๆแล้วออกวัดวัดหนองนกไข่นะครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่นะครับ สวยนะครับเหมือนทองเลยครับ สวยงามมากเลยครับสวยเงาๆเลยนะครับนี่เป็นเนื้อทองเหมือนทองเลยครับทองเหมือนทองคำแท้เลยนะครับ นำไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับสามร้อยบาทไม่แพงเลยนะครับ สวยงามนะครับด้านหลังเป็นจปรนะครับ สวยๆเลยนะครับ รายการที่สิบสี่ พระครูภัทรกิจ วิบูลย์นะครับหลวงพ่อวิบูลย์นะครับ พระครูธรกิจภัทรกิจวิบูลย์หลวงพ่อวิบูลย์ใหม่ๆเลยนะครับพระยิ่งๆเก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับวัดห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเหรียญอาร์มนะครับ เนื้อนิกเกิลนะครับแต่ด้านหน้าไม่ใช่ไม่ใช่หน้ากากทองนะเป็นลงลง ลงทองไว้ด้านเฉพาะตัว พระฉายาลักษณ์กับตัวหนังสือนะครับ ออกวัด หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับ สมเด็จพระปิยมหาราชมหาราชาโชคนะครับเหรียญมหาราชาโชค หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเป็นผู้สร้างนะครับ รายการที่หกสิบหกเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อพุทธโสธร สวยๆเลยนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพุทธโสธร สวยงามเลยนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับทองเหลือง สวยงามเลยนะครับชัดๆเลยนะครับนี่ เส้นสาย ชัดๆเห็นเห็นเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับด้านหลังเรียบนะครับ รุ่นนี้ออกมาใหม่ๆยังไม่มีห่วงนะครับ รุ่นแรกนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหน้าตาชัดๆนะครับเห็นลูกตาชัดๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทองแดงหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับวัดบางกระพร้อม ลายยันข้างหลังนะครับชัดๆเลยนะครับซ้อนกันนะครับ เป็นการแกะซ้อนกันให้เห็นเลยครับล่าผลผู้บุญทวีนะครับดูนะครับมีตำหนิแต่ผมไม่ไม่สามารถบอกให้ได้นะครับว่ามีตำหนิตรงไหนนะครับ สวยงามนะครับ หายากแล้วนะครับ รายการที่สิบเก้า แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแหนบอันนี้ไม่มีพศนะครับดูเส้นผมนะครับหน้าตาชัดๆเลยนะครับ สวยงามนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับแหนบรุ่นนี้หายากมากแล้วนะครับสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหลวงพ่อแพรนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ เหรียญไข่ใหญ่ๆเลยนะครับหลวงพ่อแพร สวยงามจริงๆนะครับ เหรียญไตรมาสนะครับรุ่นนี้เหรียญไตรมาสวัดพิกุลทองนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ เหรียญแท้ๆดูครับพลาสติกเก่าเลยนะครับเป็นลายแล้วนะครับ เลี่ยมมานานแล้วครับองค์นี้ สวยงามจริงๆนะไม่ใช่เพิ่งเลี่ยมนะครับ <laughs> นี่เลี่ยมมานานแล้วนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อบุญนะครับ สวยๆเลยนะครับหลวงพ่อบุญ ชัดๆอย่างนี้นะครับนี่หน้าชัดๆอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญแท้มาจากวัดนะครับไม่ใช่เหรียญ เกินๆนะครับตามตลาดไม่ใช่นะครับ รุ่นสร้างอุโบสถวัดศรีโนนสังนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดอุดรธานีนะครับสวยๆรุ่นแรกเลยนะครับ หลวงพ่อบุญนะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ รายการที่ยี่สิบสอง องค์นี้เป็นพระอาจารย์บุญนะครับเมื่อกี้หลวงพ่อบุญองค์นี้เป็นพระอาจารย์บุญนะครับ นี่ก็สวยๆนะครับองค์นี้ พระอาจารย์บุญ ที่ลึกสร้างโบสถ์นะครับ วัดพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ องค์นี้พระอาจารย์บุญนะครับสุพรรณบุรีนะครับวัดพระนอน วัดดังนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม องค์นี้เป็นกระไหลทองหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะครับ นี่ครับมีโค้ดอยู่ข้างบนนี้ครับ ด้านซ้ายนี้นะครับเป็นโค้ดนะครับ มีรันเลขไว้ด้วยนะครับแปดสาม แปดสามห้านะครับ รันเลขจำนวนเหรียญไว้นะครับ สวยงามนะครับสาวห้ารุ่น รวยไม่เลิก นะครับวัดบ้านไร่ เสาห้าพศอะไรนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ไม่เห็นพศเลย ไม่ชัดเลยนะครับมองไม่เห็นนะครับ อ๋อพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับรุ่นนี้สามสิบหกนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สวยงามนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่องค์นี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับทองแดงลมดำนะครับสวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะครับเหรียญกลมนะครับ องค์นี้กระทรวงมหาดไทยร่างขึ้นมานะครับเหรียญกลมหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะครับ เหรียญกระทรวงมหาดไทยนะครับไม่มีพศบอกด้วยนะครับ มีโค้ดอยู่ข้างล่างนี้นะครับใต้ฐานที่ท่านนั่งนะครับมีโค้ดเห็นเห็นนะครับนี่ ชัดๆนะครับไม่มีปลอมนะครับมีโค้ดแบบนี้ หลวงพ่อคูณออกมาจากวัดเลยนะครับ เห็นโค้ดไหมครับอยู่ด้านล่างนี่นะครับ เหรียญปลอมจะไม่มีโค้ดนะจะตื้นๆนะครับ สวยงามเลยนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณเองเลยนะครับพศสามสามหกสามห้าสามแปดนี่ครับไม่ถึงไม่ยังอยู่ในในที่ท่านอยู่นะครับ องค์นี้พระกิ่งนะครับน่าจะเป็นกิ่งวัดพระบวรนะครับดูครับ เนื้อทองบอกดอกบวบเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ งามวิ่งวิ่งเลยนะครับ ขนาดเก่าแล้วทองยังออกเงาแวบเลยนะครับ สวยงามนะครับ ไม่แน่ใจว่าวัดสุทัศน์หรือวัดบวรนะครับกิ่งรุ่นนี้สวยงามจริงๆนะครับแต่เก่ามากแล้วนะครับมีสนิมเขียวขึ้นเลยในข้างล่าง ยังเงาแวบอยู่เลยนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครบยี่สิบห้ารายการแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าใช่ดูแล้วชอบนะครับ ปิดได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หก แปด หนึ่ง หก แปด สาม สอง นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามชมรายการของเรานะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าวัน รายการหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณสวัสดีครับ